Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสืออีกเล่มหนึ่งมารีวิวให้ฟังนะ เป็นหนังสือที่สะดุดตั้งแต่ชื่อละ ชื่อหนังสือคือ Anti Time Management เขียนโดยคุณ Richie Norton นะ คือที่ผมบอกครับ คือหนังสือถ้ามันชื่อว่า Time Management ผมอาจจะไม่หยิบซื้อขึ้นมาอ่านเลยด้วยซ้ำนะ แต่หนังสือมันมีคำว่า Anti อยู่ข้างข้างหน้าด้วย มันแปลว่าเหมือนกับตรงข้ามกับการจัดการเวลา หรือพูดง่ายๆว่าเราชอบอ่านกันเรื่องจัดการเวลายังไงให้ได้ ผลลัพธ์ดีที่สุดอะไรเงี้ย แต่หนังสือนี่คือกลายเป็นว่า เอ๊ะทำไมเขา anti ทำไมเขามาตรงข้าม ก็เลยหยิบมาอ่าน แล้วก็ได้ไอเดียทั้งหมด 24 ข้อคิดนะ ก็เลยอยากนำมาฝากนะครับ ผมอ่านเล่มแปลไทยนะ บอกไว้ก่อน ข้อ 1 ครับ เขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยทำให้งานเราเกื้อหนุนชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของเรา คือ งานเราอ่ะมันมีส่วนอย่างมากกับความเป็นอยู่ของเรานะกับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้งาน มันไม่ใช่การเสียสละนึกออกไหมคือเหมือนกับปัจจุบันเรามันจะเป็นแบบนี้ คือเหมือนกับ เราอยากมีชีวิตที่ดี เราเลยต้องไปทนกับงานแย่ๆเพื่อจะได้เงิน เพื่อจะเอามาใช้ชีวิตที่มีความสุข แต่การที่เราไปทนกับงานแย่ๆมันก็แปลว่าเราก็ต้องเสียเวลาไปกับความทุกข์อะไรเงี้ยมันกลายเป็นเลือกต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง หนังสือเล่มนี้คือเขาพยายามจะบอกว่า เราอาจจะมีชีวิตที่ดีโดยการหางานที่มันสนับสนุนหรือเกื้อหนุน ชีวิตที่เราอยากเป็นนะครับ ข้อนี้ก็สะดุดละ ผมอ่านปกหลังนะ แล้วเดี๋ยวมันมีอยู่ในข้อคิดเนี่ยแหละ เลยรู้สึกว่าไอเดียดีเหมือนกัน ข้อ 2 ครับ สิ่งดีๆเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะการจัดการเวลา แต่เป็นการจัดลำดับความสำคัญ คือเขาบอกจัดการเวลาเนี่ย ยังไงก็จัดการยาก เวลามันก็มีอยู่แค่นี้งานมันก็เต็มไปหมด point คือว่าหรือว่าประเด็นคือว่าเราควรจะจัดลำดับความสำคัญก่อนว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลัง อันนี้คือโจทย์ใหญ่เราเลย 3 ครับ เราไม่ต้องทำงานเพื่อให้สามารถจะไปทำสิ่งที่ฝันได้ ให้เราทำงานจากสิ่งที่เราฝันไว้ตั้งแต่แรก อันนี้แหละครับที่เมื่อกี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังคือ มันมีประเด็นอย่างนี้ฮะ หลายคนเนี่ย คืออยากจะสมมติฝันคือการท่องเที่ยว เราอยากเดินทาง แต่คราวนี้มันไม่มีเงินจะเดินทางใช่ไหมเราก็เลยต้องทำงาน ที่มันได้เงินเดือนเยอะพอสมควร แล้วก็เป็นงานที่เราไม่ชอบหรอก แต่ว่ามันให้เงินเยอะ แล้วเราก็เลยพยายามจะเก็บเงินก็ต้องฝืนทนไปทำไป เก็บเงิน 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 พอเงินมีเก็บระดับหนึ่งก็ไป ใช้ในการเดินทาง โหมดหลายๆคนใช้โหมดนี้วิธีการแบบนี้คือทำงานที่ตัวเองไม่ค่อยชอบ เพื่อที่จะเอาเงินไป ใช้จ่าย เพื่อตอบโจทย์สิ่งที่ตัวเองชอบ แต่หนังสือเล่มนี้บอกว่าเฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ คุณลองเลือกงานที่มันต้องเดินทางไปเลยสิ ไหนๆก็ไหนๆละ เช่นคุณไปทำงานที่ปรึกษาเลยเงี้ย แล้วเวลาที่ปรึกษาเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับออฟฟิศอยู่แล้วไงมันต้องเดินทางไปประเทศนู้นประเทศนี้ คุณได้เดินทางเลยนะ แล้วคุณก็ enjoy อยู่แล้วนี่คุณชอบเดินทางคุณชอบไปเห็นสถานที่ใหม่ๆคนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเนี่ย งานแบบนี้ เป็นงานที่ตอบโจทย์คุณนะ ผมว่าก็อีกหนึ่งไอเดียนะต้องพูดแบบนี้บางคนก็บอกแต่ความฝันผมมันไม่ใช่การเดินทางความฝันผมมันเป็นเรื่องอื่นก็ว่ากันไปครับคือแต่ละคนอาจจะมีความฝันที่แตกต่างกันแล้วก็มันไม่ได้มีงานที่ตอบโจทย์ความฝันนั้นแต่ผมอยากให้ลองเปิดโลกเปิดความคิดว่า มันมีงานอะไรบ้างที่มันใกล้เคียงอาจจะไม่ได้เป๊ะๆหรอก แต่มันมีความใกล้เคียงกับสิ่งที่เราฝัน คุณชอบ ภาพยนตร์อะยกตัวอย่างคุณชอบดูหนังมากอะไรเงี้ย มันมีงานอะไรบ้างไหมที่มันมีความเกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์หรือหนัง ในมิติใดมิติหนึ่งก็ได้ที่ทำให้คุณได้มีโอกาสไป สัมภาษณ์ คนที่ทำหนัง หรือไปดูหนังไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้ามันไม่มีคือไม่มีนะคือก็เข้าใจบางคนก็บอกว่าแต่มันไม่มีเลยนะงานนั้นมันแบบคือมันแบบมันไม่มี เงินเพียงพอที่จะมาค้ำจุนครอบครัวอันนี้ก็โอเคแต่ว่าอยากให้มองแบบนี้ว่าเราบางทีมันไม่จำเป็นต้องไปเลือกงานที่เกลียดแล้วไปเก็บเงินแล้วก็เอาเงินนั้นไปจ่ายกับสิ่งที่เรารักเสมอไปทำแบบนั้นก็ได้นะครับไม่ได้ผิดแต่ไม่ต้องทำแบบนั้นเสมอไป ข้อ 4 ครับ ให้คุณค่ากับเวลาของตัวเองครับชีวิตเราจะสอดคล้องกับสิ่งที่เราให้คุณค่า เรื่องเวลาเนี่ยสำคัญนะเพราะเอาตรงๆนะครับชีวิตเราคือเวลาของเรา เรามีชีวิตที่ดีก็คือเรามีเวลาที่ดีมากมากน้อยแค่ไหนจริงไหม เพราะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้ เราใช้เวลากับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญสิ่งที่เราให้คุณค่า คุณอยากให้ความสำคัญกับครอบครัวคุณค่าคุณคือครอบครัวเนี่ยคุณลองหางานที่มันแบบได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวเยอะ ลองคิดดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยลองคิดดูก่อนมีงานประเภทไหนบ้างที่มันตอบโจทย์เรื่องนี้นะครับ ข้อ 5 ครับใส่ใจกับการดูแลตัวเองและสิ่งสำคัญในชีวิตเรา ดูแลตัวเองเนี่ยคือโจทย์ข้อแรกนะ ไม่ว่าไงก็ตามคุณไปทำงานแล้วสุขภาพเสีย สุดท้ายอ่ะคุณจะเก็บเงินยังไงก็ตามเงินคุณก็ต้องไปใช้จ่ายกับโรงพยาบาลรักษาตัวไม่คุ้มหรอก แล้วสุขภาพก็พัง หรือสุขภาพกายโอเคสุขภาพใจแย่เนี่ยคุณเครียดมากเนี่ยมันก็ไม่ดีนะและส่งผลกับสุขภาพกายในที่สุดอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลตัวเองครับ แล้วถ้าเกิดดูแลตัวเองโอเคแล้วสิ่งสำคัญชีวิตคุณคืออะไรซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันที่ผมบอกพ่อแม่ไหม ลูกๆไหมครอบครัวไหมหรืออะไรอย่างอื่นก็ได้นะครับ ใส่ใจกับเรื่องนั้นนะครับ ข้อ 6 ครับ ถ้าเรายังคงต้องจัดการเวลาแสดงว่าเรายังไม่มีอำนาจในการควบคุมเวลาของเราเอง คือการจัดการเวลามันทำไมต้องจัดการเพราะเวลาจำกัดทำไมจำกัดเพราะเราตัวบังคับไง เช่น หัวหน้าเอางานมาวางบนโต๊ะแล้วบอกขอวันพรุ่งนี้ อย่างเงี้ยคือแสดงว่าอะไรคุณต้องจัดการเวลาแล้วว่าเฮ้ยคุณจะใช้เวลาทำอันนี้เมื่อไหร่ยังไงแบบไหน แต่สุดท้ายเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนมาว่า คุณไม่มีอำนาจในการ control เวลาคุณเนี่ย คุณถึงโดน deadline ที่ถูก impose คือถูกบังคับมาจากคนอื่น นั่นคือสัญญาณอันหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยอย่างนี้ผมไม่สนใจใคร ผมจะทำยังไงก็แล้ว แต่ผมก็คงไม่ได้ แต่มันเป็นลักษณะของงานด้วยครับ ว่างานคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ผมก็ยังเป็นนะ ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีงานที่ผมมี commitment แล้วผมก็ไปสัญญาคนนั้นคนนี้คนนู้นไว้ว่าเดี๋ยวจะทำอันนี้ให้คนนู้นให้นี้ให้เนี่ย มันก็แปลว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถควบคุมเวลาได้100%เพราะมันมี deadline <laughs> แล้วมันก็ต้อง deliver เนี่ยล่าสุดเนี่ย ต้องออกข้อสอบเนี่ยก็ไล่ออกอยู่เนี่ย เพราะว่า มันมีวันสอบครับ มันไม่ใช่อยากสอบเมื่อไหร่ก็สอบนะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำอะไรเงี้ย ข้อ 7 ครับ ยิ่งเราทำงานเสร็จมากเท่าไหร่ เรายิ่งมีงานที่จะต้องทำให้เสร็จมากขึ้นเท่านั้น เทคนิคการจัดการเวลาเนี่ยหนังสือเล่มหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้เยอะมากคือ 4,000 weeks เขาบอกว่าคุณพยายาม productive เนี่ยแล้วคุณหวังว่ามันจะว่างขึ้นไม่จริงอะ่ะยิ่งคุณ productive งานคุณยิ่งเยอะ ซึ่งอันนี้ผมการันตีใช่ ถ้าคุณไม่เลือกเลยนะ คุณรับมาเรื่อยๆนะ แต่ก่อนเน่ยเดือนหนึ่งคุณทำงานเสร็จ 8 ชิ้น คุณไปหาวิธีอ่านหนังสือมาคุณทำงานเสร็จ 16 ชิ้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณยังเหนื่อยเหมือนเดิมนะครับ คือแต่ก่อน 8 ชิ้นก็เหนื่อยนะครับ ใช้เวลาแต่ละชิ้นนานมาก 8 ชิ้นเหนื่อย ต่อมาคุณทำ8ชิ้นเร็วไม่ใช่เวลาว่างเพิ่มนะ คุณต้องทำ16 ชิ้น แล้วคุณไปหาวิธีการอีก 16 ชิ้นทำครึ่งเดือนเสร็จ ไม่ได้แปลว่าคุณจะทำแค่ 16 ชิ้นแล้วอีกครึ่งเดือนคุณไปเที่ยวนะ คุณจะเจอ 32 ชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่การจัดการเวลานะครับ มันคือการเลือกมากกว่านะครับ ข้อ 8 ครับ อย่าลืมว่าเราต้องการอะไรในขณะที่เรากำลังพยายามประสบความสำเร็จในการทำงาน เมื่อกี้ที่ผมพยายามชวนคุยฮะหนังสือเขาพูดนะ ผมไม่ได้ชวนคุยเอง คือ คุณอยากเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วคุณก็พยายามทำงานอย่างเดียว จนคุณไม่ได้เที่ยว คุณนึกภาพออกปะมันดูย้อนแย้งเนาะจริงๆ สิ่งที่คุณต้องการคือการไปเที่ยว แต่คุณทำงานคุณก็บอกตัวเองว่าจะเก็บเงินไปเที่ยวเก็บเงินไปเที่ยว แล้วก็เก็บไม่ได้นะ แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ไปเลย แล้วเวลามันก็ผ่านไปจนคุณเกษียณ ไอ้ความฝันที่คุณจะไปเที่ยวก็ลืมไปแล้ว น่าเสียดายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีโจทย์มันคืออะไรคุณเอาให้ชัดแล้วหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าก็เอาโจทย์มาผูกกับงานเลย ถ้ามันเป็นไปได้อะ 9 ครับ เราใช้เวลาอย่างไรสำคัญกว่าเรามีเวลาอยู่เท่าไหร่ คือเวลามันควรจะไปใช้กับสิ่งที่มันมีคุณค่ากับชีวิตพูดง่ายๆ เวลาเหลือเท่าไหร่เอาตรงๆทุกคนในโลกนี้ไม่รู้หรอก แต่ว่าใช้อย่างไรเนี่ยคือสิ่งที่เราต้อง ตระหนักรู้หรือว่าพยายามแล้วกัน ให้มันตรงกับคุณค่าในชีวิตของเรามากที่สุด ข้อ 10 ครับทำเวลาให้เชื่อมโยงความฝันของเรา เอางี้ผมบอกโจทย์ง่ายๆแล้วกันหนังสืออาจจะไม่ได้เขียนชัดเจนนะ แต่ว่าผมขอต่อยอดไปแล้วกันนะ คุณ list ความฝันคุณมาครับ แล้วตอบคำถามแบบตัวเองตรงๆนะว่าวันนี้คุณทำอะไรที่มันเกี่ยวกับความฝันคุณบ้าง อย่าไปแบบนี้นะครับว่านี่คือความฝันแล้วฉันจะทำสิ่งพวกนี้ตอนอายุ 60 ตอนฉันเกษียณทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นตั้งแต่อายุ 22 จบปริญญาตรีจนกระทั่ง 60 ประมาณ 40 ปี ฉันจะทนทุกข์ทรมานเพื่อความฝันในอายุ 60 คือคุณทำแบบนี้ชีวิตทั้งชีวิตนะ ค่อนชีวิตแล้วกันไม่อาจจะไม่ทั้งชีวิต แต่ชีวิตส่วนใหญ่คุณจะทุกข์หมดเลยครับ แล้วพอ 60 จริงๆความฝันหลายๆหลายความฝันคุณนะอาจจะทำไม่ได้แล้วด้วย หรือคุณอาจจะไม่อยากทำอีกต่อไปอีกแล้วก็ได้นะ แล้วแต่คุณทุกข์มาแล้ว 40 ปีอะแล้วก็เงินกองอยู่ในบัญชีอะ มันก็แปลกๆว่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูครับว่าเวลาตอนนี้มันมีอะไรที่เชื่อมโยงความฝันได้ บางอย่างเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นคนที่กระตุ้นให้คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ ต้องพูดแบบนี้ แต่บางอย่างอ่ะมันจำเป็นที่ต้องทำณเวลานี้ก็ต้องทำเวลานี้นะครับ แน่นอนอาจจะทำให้คุณเก็บเงินได้น้อยลง แต่ว่า point มันคือคุณได้ใช้เวลาที่มีคุณค่าแล้วอะ คุณอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว คุณอยากจะพาลูกๆเด็กๆไปเที่ยวเนี่ย คุณรอไม่ได้นะครับ รอจนคุณอายุ 70 80 ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูแล้วกันครับ เชื่อมโยงความฝันคุณหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนความฝันคืออะไรนะครับ 11 ครับ เอาเป้าประสงค์สุดท้ายมาเป็นเป้าประสงค์แรกของเรา ก็คือโจทย์เมื่อกี้สมมติคุณอยากไปเที่ยว พาครอบครัวไปเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณเอามาเป็นเป้าประสงค์แรกเลยว่าตอนนี้คุณทำอะไรได้บ้างกับเรื่องนี้ มันคงไม่สามารถแบบจะบอกว่าทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันแบบทำให้เราทำเรื่องนี้ได้บ้าง ในเวลาเนี้ย12 ครับ เลิกทำเรื่องโง่ๆดีกว่าเพิ่มผลิตภาพเพื่อเอาไปทำเรื่องโง่ๆคืออย่างนี้ไอ้เทคนิคการเพิ่มผลิตภาพเนี่ยก็ไม่ได้ถูกแอนตี้อะไรหรอกมันก็ดี ทำงานให้เสร็จเร็วขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดี แต่บางทีคุณไม่เคยถามว่าไอ้ที่ทำเสร็จเร็วขึ้นมันควรทำตั้งแต่แรกหรือเปล่า คุณกลับทำเป็นเครื่องจักรไป ไอ้งานที่มันไม่ควรทำเนี่ยคุณอาจจะทำเสร็จแต่ก่อน 5 ชิ้นต่อวัน ตอนนี้คุณทำได้ 50 ชิ้นต่อวัน แต่มันเป็นงานที่มันไม่ควรทำตั้งแต่แรกไงแล้วคุณไปเร่งประสิทธิภาพกับสิ่งนั้นนะมันไม่คุ้มหนังสือก็ใช้คำว่าเรื่องโง่ๆนะก็อาจจะแรงสักนิดหนึ่งแต่ว่าประมาณนั้นนะครับ 13 ครับ ให้แสวงหาความยืดหยุ่นในการทำงาน ไม่ใช่ความสมดุลนะ ยืดหยุ่นคืออะไรยืดหยุ่นคือจังหวะไหนควรทำได้ จังหวะไหนหยุดได้ จังหวะไหนคุณเป็นเจ้าของเวลามากที่สุดมีความยืดหยุ่นมากกว่า แล้วงาน scope เนี่ยอันไหนทำได้อันไหนไม่ต้องทำก็ได้อะไรเงี้ยนี่คือความยืดหยุ่นไม่ใช่ว่าจะต้องแบ่งเวลา 8 ชั่วโมงทำงาน 8 ชั่วโมงพักผ่อนไม่ใช่แบบนั้น 14 นะครับ พยายามทำอะไรที่ตอบโจทย์หลายด้านในชีวิตเราพร้อมๆกัน คือมันจะมีงานบางงานเนี่ย มันได้ทั้งเรื่องเงิน มันได้ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ มันได้ทั้งเรื่องของความฝันของเราอีก โอ้โห งานแบบนั้นคุณต้องลองดูเลยนะ ไอ้แบบนี้คุ้มค่ามากๆเลย ลองดูครับชีวิตเรามันอาจจะไม่ได้ง่ายแบบว่าจะเจอแบบนี้ตลอดเวลา แต่ว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันได้ทั้งการเรียนรู้ มันได้ทั้งหลาย ๆ เรื่องอ่ะ คุณลองเลือกดูแล้วเวลามันไปใช้กับพวกนั้นคุ้มสุด ๆ ความสุขก็ได้เงินก็ได้คิดดูดิ อย่างเงี้ยผมแต่เราต้องหาฮะอย่าไปรอว่าเมื่อไหร่นะหัวหน้าจะ assign สิ่งนี้มามันไม่ได้อยู่ดีๆ ฟลุกมาไง พยายามหน่อยครับ 15 ครับ ถ้าเราอยากเป็นอิสระเราต้องพัฒนาชีวิตเราไปสู่ความไม่แน่นอน พูดง่ายๆเหมือนออกนอก comfort zone แหละ คือถ้าเกิดคุณต้องการความแน่นอน คุณต้องทำงาน routine แบบปัจจุบันนี่แหละแน่นอนสุด แต่แน่นอนแบบนี้คืออะไร คือคุณอาจจะไม่ได้เป็นอิสระไง คุณก็ทำงานไปวันๆน่ะพูดง่ายๆ บางอย่างมันก็ต้อง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กล้าไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่กล้าทำบ้างบ้าง ผมก็ไม่ได้บอกตลอดเวลาบ้าง แล้วก็ calculate risk เนาะ ดูความเสี่ยงอะไรต่างๆ ผมก็ไม่ได้ยุแย่ว่าพรุ่งนี้ไปลาออกเลย ออกมาตามฝันต้องสู่ความไม่แน่นอนแล้วไม่มีเงินจะกินอะไรเงี้ย ไม่ได้ขนาดนั้นคืออย่าไปสุดทางนะครับ แต่ก็พยายาม explore หรือสำรวจอยู่เรื่อยๆนะครับ 16 ครับ สนใจจดจ่อกับงานที่สำคัญในเวลาที่เหมาะสมที่สุด คือมันมีเรื่อง timing เนาะ งานที่สำคัญเนี่ยเอาแบบ basic ที่เราเคยได้ยินเนี่ยเอามาทำในช่วงที่คุณปลอดโปร่งอันนี้คือในเวลาที่เหมาะสม แต่ถ้าพูดถึงในเวอร์ชันที่มันยาวขึ้นในชีวิตเนี่ย วันนี้ลูกศิษย์ผมมาถามบอกอาจารย์ ผมจะจบปี 4 แล้ว ผมจะทำงาน ผมเลือกงานไงดี ผมบอกตอนนี้เป็นเวลาที่คุณได้ทดลองได้เยอะที่สุด ผมแนะนำนะ คุณเลือกสิ่งที่คุณอยากทำมากที่สุด เพราะต่อให้คุณทำแล้วมันไม่ work มันไม่มีอะไรที่เสียหายเลย แต่ถ้าเกิดคุณอายุเท่าผมมา 50อ่ะ คุณอยากทำแล้วคุณอยู่ดีๆไปลาออกจากงานที่มั่นคง อันตราย มันมีความเสี่ยง คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว คุณมีคนที่คุณต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ย มันเยอะไง เพราะนั้นจังหวะ timing มันมีอยู่นะครับ ข้อ 17 ครับ ลูกจ้างมีเจ้านายคนเดียว ผู้ประกอบการมีเจ้านายนับร้อยคน เราเป็นลูกจ้างนะพนักงานประจำเรามีหัวหน้าเราคนเดียว แต่ผู้ประกอบการทำไมลูกจ้างนับร้อย ลูกค้าเขาไง นั่นแหละครับนายจ้างเขาเลย ลูกค้าเขาจะเอาแบบนี้คุณไม่ยอมทำตามแบบนี้เขาก็ไม่ซื้อคุณไงจบ เต็มไปหมดเลยนะครับผู้ประกอบการอ่ะ เพราะนั้นอย่าไปคิดว่าผู้ประกอบการง่ายสบายชิลนะครับไม่เลยนะครับ หรือว่างานอิสระไม่ต้องเอาทำตามใจตัวเองไม่ได้ครับ คุณเป็นผู้ประกอบการคุณทำตามใจตัวเอง คุณก็ขายไม่ออกเท่านั้นเองครับ ฉันจะไม่ขายฉันก็ไม่ขาย <laughs> คือคุณหยิ่งได้แหละ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ประกอบการประเภทที่แบบเงินทุนหมื่นล้านอะไรเงี้ยโอเค ไม่ขายไม่เดือดร้อนอะไรเงี้ยโอเค แต่ปกติไม่ใช่นะ 18 ครับ หาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเราทำงานจะทำให้เราได้เวลาคืนมา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ งานบางอย่างต้องทำต้องทำคุณทำคนเดียวใช้เวลา 8 ชั่วโมง คุณให้ผู้เชี่ยวชาญมาเขาใช้เวลา 8 นาทีครับ แน่นอนเรามีค่าใช้จ่ายครับ แต่มันอาจจะคุ้มค่านะครับ กับเวลา 7 ชั่วโมงกับอีก 52 นาที คืนมาให้คุณไปทำอย่างอื่นทำในสิ่งที่คุณรักทำตามความฝัน คุณลองคิดภาพเลย ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ได้ตลอดทั้งชีวิตคุณอะ ชีวิตคุณจะแบบมีความสุขหมดแล้วงานคุณเสร็จด้วยนะ เงินที่จ่ายไปจ้าง ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันก็จะได้คืนมาด้วยนะ เพราะว่าคุณไปสร้าง value ได้อะไรได้อีกมากมาย 19 ครับ ใช้ชีวิตจากความฝันไม่ใช่เพื่อความฝัน ก็เป็นคอนเซปต์ของหนังสือนะครับ ถ้าเพื่อความฝันคือฉันต้องทนทุกข์มาตลอดจนกระทั่ง 60 ฉันถึงจะไปถึงฝัน อันนี้คือเพื่อความฝัน ซึ่งไม่รู้เลยนะว่า 60 ตอนนั้นเนี่ย สิ่งที่เราฝันไว้เนี่ยมันยังใช่อยู่หรือเปล่า หรือมันมีโอกาสได้ทำหรือเปล่า แต่ใช้ชีวิตจากความฝันคือตอนนี้เดี๋ยวนี้คุณไม่ต้องรอ 60 ตอนนี้ชวนนะ ใครที่มีความฝันไว้ครับ เอามากางเลยครับ แล้วทำอะไรได้บ้างตอนนี้ บางทีมันอาจจะทำได้พร้อมกับทำงานด้วยซ้ำ20 ครับ วิธีการรับค่าตอบแทนจะเป็นสิ่งกำหนดไลฟ์สไตล์ของเรา คือเขาพูดถึงเรื่องของการรับค่าตอบแทน คือถ้าเอาตรงๆนะ ถ้าคุณรับค่าตอบแทนตามเวลาที่คุณไปแลก คุณก็ต้องเอาเวลาไปแลก เช่นงานประจำที่เราเจออยู่เนี่ย ทำงานครบ 30 วันมาเอาเงินเดือน 30,000 บาทเนี่ยคุณก็ต้องเอาเวลาไปแลก ถ้าคุณขาดคุณก็ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณรับค่าตอบแทนตาม performance นี่ คุณเริ่ม control เวลาคุณได้ระดับหนึ่ง ไม่ต้องเข้าออฟฟิศก็ได้นะตราบใดที่คุณทำ performance ได้เท่านี้ คุณก็ได้เงินเดือนเท่านี้ ตราบใดที่คุณขายของได้เท่านี้ คุณก็ได้ส่วนแบ่งเท่านี้ อย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์คุณก็จะเปลี่ยนไปวันนั้นลองดูดีๆนะฮะ เดี๋ยวนี้มันก็มีหลากหลายวิธีในการรับค่าตอบแทน 21 ครับ หนทางที่เราจะเป็นคนที่อยากจะเป็นในอนาคต คือการเป็นอย่างนั้นในปัจจุบันเลย เหมือนเดิมคอนเซปต์เดิม คุณอยากเป็นแบบไหนในอนาคตคุณลองเป็นแบบนั้นในปัจจุบัน อย่าเอาไปความฝันไปแขวนไว้เมื่ออีก 40 ปีข้างหน้า ถ้าทำได้ทำเลย แล้วลิงก์ถ้าลิงก์กับงานได้นี่ยอดเยี่ยมเลย 22 ครับ การทำหลายครั้งสร้างความสมบูรณ์แบบได้ดีกว่าการผัดวันประกันพรุ่ง คืองี้บางคนเนี่ยเป็นพวก perfectionism ฉันจะทำให้มันดีที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันไม่พร้อม แล้วสุดท้ายคุณไม่ได้ทำเพราะคุณจะไม่มีวันพร้อมเลย ทำหลายครั้งคือทำครั้งนี้มันไม่ work ทำใหม่ทำครั้งนี้ไม่ work ทำใหม่ สุดท้ายคุณไปถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบนะวิธีทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกเนี่ยทำให้คุณสมบูรณ์แบบมากกว่าที่คุณจะผัดไปเรื่อยๆครับ23นะครับ คำถามที่ดีกว่าเก่า จะทำให้ได้คำตอบที่ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกข้อนะฮะผมอยากชวนทุกคนลองตั้งคำถามใหม่ๆให้กับชีวิตคุณบ้างนะว่าตอนนี้คุณอยากเป็นยังไง คุณอยากจะทำอะไรที่คุณไม่เคยทำหรืออะไรก็แล้วแต่นะหาคำถามให้ชีวิตคำถามที่มันดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้น แล้วข้อสุดท้ายนะครับ24ครับเป็นคนที่สร้างผลงานไม่ใช่เป็นคนสมบูรณ์แบบ เราไม่มีทางสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าใครหวังว่าตัวเราจะต้องเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบเนี่ยผมว่า เหนื่อย ถ้าคุณหวังแบบนั้นคือคุณจะเหนื่อยมาก เอาแค่ว่าเราได้สร้าง value สร้างผลงานเนี่ยพอแล้วนะครับ ก็ผมได้มา 24 ข้อนะ แต่หนังสือหนาพอสมควรลองไปอ่านกันดูได้นะครับ หนังสือชื่อว่า Anti Time Management เขียนโดยคุณ Richie Norton นะ ก็เอามาฝากเผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ยิ่งช่วงบางทีใกล้ปีใหม่เนี่ย ตอนนี้เห็นคนบ่นเรื่อง burn out brown out เหนื่อยมากอยู่หลายคน ผมตัวผมก็เล่าให้ฟังนะ ผมก็มีงานเยอะ ก็พยายามนะครับ ที่จะ manage บริหารจัดการระดับนึงอะ่ะ แต่ก็ทำได้ไม่ได้ดีเท่าที่ตัวเองคิดจริงๆนะ ก็คิดว่าแหมวันนี้น่าจะเสร็จเรื่องงานไม่เสร็จไม่เสร็จ แต่ว่า ก็ยังไม่หยุดพยายามก็ทำต่อไปนั้นมันจะมีวัน bad day good day แล้วแต่เราก็จะหาทางทำจนได้แหละนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่งานยุ่งหรือวุ่นวายใจอะไรต่างๆนะฮะโอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.